คลิก ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับสมมติว่าของนักเรียนอยู่ห้อง 5/1 นะครับเดี๋ยวก็ใส่ชื่อนะ อย่างเช่นเด็กชายนะครับดอยจุดจอจุด เรียนดีเด็กชายเรียนดี เด็กชายเรียนดีนะครับ แล้วก็ เว้น ทีหนึ่งนะครับเว้นขีดเว้นทีหนึ่งแล้วก็นามสกุลเรียนดี ดนตรีเลิศนามสกุลนะครับ ดนตรี เลิศนี่ชื่อนามสกุลนะครับ ก็เว้นทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทับเขียนชั้นได้เลยครับเขียนชั้นนะครับ ชั้นป.5 ทับอันนี้แล้วแต่ว่าอยู่ทับไหนนะครับสมมติว่าเป็นทับ1ก็5/1นะครับ เว้นทีหนึ่งนะครับ เลข ที่ ตรงเลขที่1นะครับเลขที่1นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็เริ่มทำข้อสอบได้เลยนะครับ เริ่มทำข้อสอบได้เลยนะ ก็จะประมวลผลนะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนการเริ่มทำข้อสอบปุ๊บนะครับในโทรศัพท์ เห็นตรงว่า ข้อสอบข้อสอบข้อสอบนะครับพอเราทำไปจนถึงข้อที่10ใช่ไหมครับ ทำไปถึงข้อที่10แล้วนะ นะครับแล้วก็จะมี คำตอบขึ้นมานะครับว่าที่เราถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อนะคะแนนก็จะ ส่งมาหาครูโดยอัตโนมัตินะครับนะให้ทำรอบเดียวนะครับ คะแนนก็จะมาโชว์ในโปรแกรมในเครื่องคอมของครูครูก็สามารถที่จะเช็คคะแนนจากนักเรียนได้นะครับนักเรียนตั้งใจทำนะครับ